ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นห่วงเรื่องราคาผลไม้ซึ่งเป็นฤดูที่กำลังออกมาจำนวนมาก เกรงว่าราคาผลไม้จะมีปัญหา ได้บัญชาให้ทางกระทรวงมหาดไทยโดยกรมพัฒนาชุมชน จัดงาน OTOP ชวนชิม ผลไม้ไทยด้วยในวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สี่ ทั้งนี้ก็มีนโยบายสำคัญคือต้องการที่จะให้เกษตรกรผู้ เป็นเจ้าของผลไม้เนี่ยนะมาพบกับผู้บริโภคณที่ Challenger หนึ่ง เมืองทองธานีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สี่ กรกฎาคมนี้นะครับก็อยากจะขอเรียนเชิญพี่พี่น้องทุกคนได้มาจับจ่ายซื้อผลไม้และได้ทานอาหารชิมอาหารของดี เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด